ปิดตำนานคดีอายุ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปี รู้แล้วใครคือแจ็คเดอะริปเปอร์ หนึ่งในคดีฆาตกรรมที่ลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์ และสร้างความหวาดกลัวไปทั่วโลก คงหนีไม่พ้น แจ็คเดอะริปเปอร์ ฆาตกรที่ก่อเหตุฆ่าหญิงสาว ห้า คน ในย่านไวท์ชาเปลของกรุงลอนดอน ในปี หนึ่งแปดแปดแปด แต่สิ่งที่ทำให้คดีนี้เป็นตำนานไม่ใช่แค่ความโหดเหี้ยม แต่คือการหาตัวฆาตกรไม่ได้แม้แต่คนเดียวจนถึงทุกวันนี้ แต่ในที่สุดความลึกลับนี้อาจจะถูกคลี่คลายแล้ว โดยรัสเซล เอ็ดเวิร์ด นักประวัติศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญคดีฆาตกรรม ได้ออกมาเปิดเผยว่าเขารู้แล้วว่าใครคือแจ็คเดอะริปเปอร์ การค้นพบใหม่ที่น่าตกตะลึง ดี เอ็น เอ จากผ้าคลุมไหล่ การไขปริศนานี้เกิดขึ้นจากการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ที่ถูกเก็บรักษามานานถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปี จากผ้าคลุมไหล่ของเหยื่อคนหนึ่ง แคทเธอรีน เอ็ดเวส ซึ่งถูกฆาตกรรมในยามค่ำคืนของปี หนึ่งแปดแปดแปด ในย่านไวท์ชาเปล ผลการตรวจสอบนี้ไม่ใช่แค่การนำหลักฐานเก่าๆมาใช้ แต่เป็นการใช้เทคโนโลยีการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ที่ทันสมัยที่สุด ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่น่าตกใจ บนผ้าคลุมไหล่ของแคทเธอรีน พบ ดี เอ็น เอ ที่สามารถระบุตัวบุคคลได้อย่างชัดเจน โดยมีสองแหล่ง ดี เอ็น เอ หนึ่ง มาจากแคทเธอรีน และอีกหนึ่งมาจากแอรอน คอสมินสกี้ ชายชาวโปแลนด์ที่ย้ายมาอังกฤษในปี หนึ่งแปดแปดหนึ่ง และเชื่อกันว่าเขาคือแจ็คเดอะริปเปอร์ แอรอน คอสมินสกี้ ผู้ต้องสงสัยที่ไม่น่าเชื่อ แม้ว่าแอรอน คอสมินสกี้ จะไม่ได้เป็นชื่อที่รู้จักกันในวงกว้าง แต่จากหลักฐาน ดี เอ็น เอ และข้อมูลต่างๆ ทำให้เขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลักที่หลายคนเชื่อว่าเขาคือฆาตกรร้ายตัวจริง คอสมินสกี้ เป็นชายชาวโปแลนด์ที่ย้ายมาอังกฤษในปี หนึ่งแปดแปดหนึ่ง และทำงานเป็นช่างตัดผมในย่านที่เกิดเหตุหลายครั้ง สิ่งที่ทำให้เขาน่าสงสัยคือ ประวัติทางจิตเวชที่มีความผิดปกติ โดยเขามีอาการประสาทหลอน และเคยใช้มีดทำร้ายญาติของเขาเองในปี หนึ่งแปดแปดห้า ก่อนจะถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลจิตเวช การที่เขามีอาการทางจิตอย่างนี้ ก็ทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะเป็นฆาตกรต่อเนื่อง คำถามที่ยังค้างคา แม้ว่าผลการศึกษาของรัสเชล เอ็ดเวิร์ด จะมีการอ้างอิงจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์ แต่ก็ยังมีเสียงวิจารณ์ที่ยังตั้งคำถามเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของเขา เพราะในปี สองพันยี่สิบสอง เอ็ดเวิร์ด เคยอ้างว่าเขาเคยค้นพบชิ้นส่วนกะโหลกของเด็กชาย คีธ เบนเนต ซึ่งเป็นหนึ่งในเหยื่อของฆาตกรรมต่อเนื่องชื่อดัง เอียน แบรดี้ และเมล่า ฮินลีย์ แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้เป็นเพียงการกุเรื่องขึ้นมาเท่านั้น การที่เขามีประวัติที่ไม่แน่นอน ทำให้บางคนยังตั้งข้อสงสัยว่าการค้นพบแจ็คเดอะริปเปอร์ที่เขาอ้างนั้น อาจจะไม่ถูกต้องตามที่เขาบอก แจ็คเดอะริปเปอร์ ตำนานที่ไม่มีวันจบ คดีแจ็คเดอะริปเปอร์เป็นคดีที่ยืดเยื้อและเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ แม้ว่าการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ และหลักฐานใหม่ๆจะช่วยให้สามารถระบุตัวผู้ต้องสงสัยได้ แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอที่จะปิดตำนานนี้ได้อย่างสมบูรณ์ คดีนี้ยังคงเป็นหนึ่งในตำนานที่สร้างความสงสัยและความตื่นเต้นให้กับคนทั้งโลกไปตลอดกาล ท้ายที่สุดแล้ว แจ็คเดอะริปเปอร์ยังคงเป็นคำถามที่คนทั่วโลกต่างอยากรู้คำตอบ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวที่อาจจะปิดตำนานคดีอายุ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปี ถึงแม้จะมีข้อสงสัย แต่การค้นพบครั้งนี้ก็ยังทำให้เราได้มองเห็นมุมใหม่ของคดีนี้กันนะครับ แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับการค้นพบครั้งนี้ คุณเชื่อว่าอารอนคอนสมิสกี้คือแจ็คเดอะริปเปอร์ตัวจริงหรือไม่ หรือยังมีความลึกลับที่รอการเปิดเผยอีกมากมาย อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชม และเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ